ทรีบรอดแบนด์เป็นผู้ที่นำการเพิ่ม speed บรอดแบนด์อินเทอร์เน็ตมาโดยตลอด มี Wi-Fi ที่แรงครอบคลุมทั่วประเทศ ที่เรียกว่าบรอดแบนด์อินเทอร์เน็ตความเร็วต้องไม่ต่ำกว่า สิบ เมก ทรีบรอดแบนด์เพิ่มความเร็วให้กับลูกค้าเป็น สิบ เมก ห้าร้อยเก้าสิบ บาท ราคาเดิม
จะดีจะร้ายขอเพียงสบายไว้ก่อนชีวิต is going on จะดังกันก่อนได้ไหม จะดีจะร้ายขอเพียงสบายยิ้มบ่อยได้ได้ไหมก็เห็นแล้วมันชื่นใจก็ตั้งเยอะ
ลีลา มันพาเราใจ มาเร็วให้ไวให้ไวมาหาให้หา ปวดดวงหรือใจเครียดทำไมนี่เย่เย่ยาคิดให้มันน้อยน้อยน้อยนาลาลาลากันดูหน่อยไหม
สวัสดีครับ ตอนนี้เรามาประชาสัมพันธ์ให้ลูกค้าทราบนะครับ แล้วก็ตอนนี้อยู่บริเวณโต้รุ่งหัวหินครับผม แล้วก็จะมาสอบถามลูกค้าเรื่องติดขอใช้อินเทอร์เน็ตของเราครับผมว่าเป็นยังไงบ้างครับผม ตอนนี้เจอผู้โชคดีหนึ่งท่านแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะสัมภาษณ์เขาสวัสดีครับพี่ไม่ทราบว่าพี่ชื่ออะไรครับ
หนุ่ยครับผม หนุ่ยครับ
ครับผมพี่หนุ่ยนะครับพี่ใช้อินเทอร์เน็ตของเราอยู่หรือเปล่า
ใช่ครับ
อ่าพี่คิดยังไงบ้างครับกับอ่า speed สิบเมกที่ up จากหกเมกครับพี่
ดีมากครับ อัปโหลดดาวน์โหลดเร็วขึ้น แต่จ่ายเท่าเดิมครับผม
ครับผมครับผมนี่ก็เป็นอีกหนึ่งลูกค้านะครับที่ใช้
ดีจะร้ายขอเพียงสบายไว้ก่อนชีวิต is going on จะดันกันก่อนดีไหม จะดีจะร้ายขอเพียงสบายยิ้มบ่อยนี่ได้ไหมก็เห็นแล้วมันชื่นใจก็ตั้งเยอะ
สวัสดีครับ ตอนนี้เรามาเจอผู้โชคดีหนึ่งท่านนะครับหน้าตลาดไทยนะครับโต้รุ่งบนของหัวหินครับผม เดี๋ยวเราลองเข้าไปสอบถามมาดูครับผม สวัสดีครับพี่ไม่ทราบพี่ชื่ออะไรฮะ
ชื่อคมสันครับ
คมสันนะครับพี่พี่ใช้อินเทอร์เน็ตของเราอยู่หรือเปล่าครับ
ใช่ครับใช้อยู่ครับ
ผมอยากทราบว่า ตอนที่เราปรับจากหกเมกเป็นสิบเมกเนี่ย พี่มีความรู้สึกยังไงกับความเร็วที่ได้บ้างครับพี่
ก็รู้สึกว่าเร็วขึ้นนะฮะแต่ว่าเดิมผมก็ใช้ ใช้อ่าถึงจะแปดหรือเก้าเมกอยู่อะครับ
ถ้าเก้าเมกก็ up เป็นสิบสามแต่ราคาก็ยังเท่าเดิมนะครับพี่ครับผมขอบคุณมาก
ก็เห็นแล้วมันชื่นใจก็ตั้งเยอะ ลีลามันพาเราใจมาเร็วให้ไวให้ไวมาหาให้หา ปวดดวงหรือใจเครียดทำไมนี่เย่เย่ยาคิดให้ มันน้อยน้อยน้อยนะลาลาลากันดูหน่อยไหม ปวดดวงหรือใจเครียดทำไมนี่เย่เย่ยาคิดให้มันมากไปทำไมมาซึมมาเศร้าไม่เอาได้ไหมยิ้มเอาไว้ให้ครื้นเครง